สนใจเช่าพระกับทาง Make Sense ง่ายๆเพียงเข้าเว็บไซต์ของเรา แคปภาพพระที่คุณสนใจ และส่งมาที่ Line @makesense ค่ะ ดูดวงออนไลน์ ตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ 15 นาที 699 30 นาที 1,200 และ 60 นาที 2,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับพลังพระ อันนี้เป็นคลิปที่ 79 นะฮะ ก็อยากจะขอบคุณจัมมี่มากๆนะ กับทุกคลิปที่ผ่านมาเราศึกษาเรื่องราวย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
หลวงปู่ทิมท่านพูดยังไงบ้างกับสิ่งที่เราทำนะ
สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ได้ถือว่าเบียดเบียนใครค่ะ เราทำในสิ่งที่ คนไม่ได้รู้ในอีกมุมมองหนึ่งที่ต้องตามตำราเสมออะไรเงี้ยเขาเหมือนบอกเหมือนพูดกับเราประมาณว่าพูดได้พูด ในขอบเขตที่ควรจะเป็นใช่ค่ะ
แล้วท่านอำนวยพรกับคนที่ได้พระชุดนี้ไปยังไงบ้างครับ
อืม เขาพูดแค่ว่ามีพระไว้มึงไม่จน
ครับผมก็บอกว่าถ้าเกิดใครได้พระของหลวงปู่ทิมไปเนี่ยก็จะนำพาสิ่งดีๆ แล้วก็เรามาร่วมเดินทางค้นหาย้อนรอยประวัติของหลวงปู่ทิมกัน คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นพระ ที่เป็นชุดเกือบจะสุดท้าย แต่มันมีอยู่อีกชุดหนึ่งซึ่ง ตอนแรกก็ได้ยินพี่ผู้ใหญ่ใจดีพูดมานานว่ามีพิมพ์ธงชาติไทย ผมก็คิดว่าจะเป็นเหมือนกับเป็นสติกเกอร์หรือเป็นอะไรอยู่ข้างหลัง แต่ไม่นึกว่าจะเป็นอย่างนี้ เท่าที่ผมเข้าใจก็คือการปั้นดินเป็นลายธงชาติแล้วอัดเข้าไปในบล็อก
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีบางองค์เนี่ยมันก็มีการแตกร้าวเพราะว่าเนื้อดินมันอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้ผสานกันทั้งหมด
ผสานกันในตอนที่กด compress
ใช่ อือฮึ
แต่ยังโชคดีเพราะว่ามีการปักหมุดไว้ด้านหลัง แล้วก็กลายเป็นว่าตะกรุดนี่แหละ
อือฮึ
เป็นตัวที่ทำให้พระองค์นั้นเนี่ยสามารถอยู่ได้
อือฮึ
แล้วก็ยังมีพระที่พิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักเหมือนของสมเด็จโตด้วย แต่ด้านหลังเป็นรูปของหลวงปู่ทิม
อือฮึ ใช่ค่ะ
จะมีครับ ทันหลวงปู่ท่านไหมครับ
ต้องบอกว่า จะพูดยังไงดี คือองค์เนี้ย ไม่ได้คือสององค์สองรุ่นเนี้ยไม่ได้ทันนะแต่ว่ามวลสารอะเหลือมาจาก
อืม
การทำเหมือนที่เราคุยกันใน EP ก่อนที่ทำพระประจำวันเกิดที่เป็นพระสีสีอะค่ะซึ่งท่านเขาก็เอามวลสารที่เหลือจากการทำตรงนั้นอะมาทำเป็นพระธงชาติที่เราเห็น
อืม
อืม
ซึ่งเหลืออยู่แค่3สี
อ่า
ที่นี่เขาก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวทำเป็น พระธงชาติละกัน
ธงชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นอยู่ในคลิปของเราอันนี้ก็คือพระที่ไม่ทันการปลุกเสกของหลวงปู่ทิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะเหมือนกับพวกของเซียนห้างพวกนั้นไหม
คล้ายกันเลยแต่ว่าพระมีพุทธคุณในตัวเองเพราะว่า
คล้ายกันเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะที่มีพุทธคุณในตัวเองเพราะว่าเหมือนมวลสารเหลือจากการสร้างพระในครั้งก่อนอยู่แล้วแล้วเอามาสร้างใหม่แค่นั้นเองค่ะ
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นคนที่กดพิมพ์อะไรก็ไม่ใช่ท่าน
ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีพิมพ์ธงชาติหรือพิมพ์นี้
อือฮึ
ก็ไม่ทัน หลวงปู่ท่าน
ใช่ไม่ทันหลวงปู่ทิม
แล้วถ้าเทียบอันเนี้ยของเซียนห้างเหมือนกันไหมเหมือนถึงว่าหลวงปู่ทิมท่าน มีการส่งกระแสจิตมาเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง
ไม่สิอันนี้ ที่ยังต้องมีพละกำลังมากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าท่านเคยทำมวลสารไปแล้ว
อืม
ก็คือเพ่งผ่านมวลสารนั้นไปแล้ว
คือใช่มีการใช่ผ่านมวลสารมาแล้วตะกรุดก็มีการจารไว้แล้ว
อืม
แล้วปลุกเสกไปแล้ว
อืม
อ่า
แล้วถึงจะเอามากดลงพิมพ์เพิ่มพละกำลังเขาเลยจะต้องมากกว่าของเซียนห้างที่เอาแค่สายสิญจน์มาโยงแล้วถือว่าเป็นพุทธคุณอันนั้นคนละแบบกัน
เพราะฉะนั้นถึงแม้ไม่ทัน หลวงปู่ท่านแต่ก็มี
มวลสารพละกำลังใช่
มวลสารแล้วก็พละกำลังของท่านอยู่
ใช่ค่ะ
โอเคสองพิมพ์นี้ถ้าเทียบกับพิมพ์ที่แล้วที่เราพูดไป พุทธคุณเหมือนหรือต่างกันยังไง
พุทธคุณเหมือนหรือต่างกันยังไง ต้องบอกว่า พระที่เขามาปลุกเสกใหม่อ่ะเขาไม่ได้ใช้คาถาพระเจ้าห้าพระองค์แต่ยังมียันอยู่ใช้คำนี้แล้วกันนะคะคือเขาไม่ได้ใช้คาถากำกับอ่ะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์เหมือนหลวงปู่ทิมนะแต่
อืม
มียันของหลวงปู่ทิมกำกับอยู่ ถามว่าแรงเท่ากับหลวงปู่ทิมเลยไหมไม่ใช่ A บวกขนาดนั้นอ่ะแต่อันนี้เป็นแค่ A ธรรมดาซึ่งแสงสม่ำเสมอคือแสงปฏิบัติหรือแสงการกรรมฐานปกพระค่อนข้างที่จะ สมดุล
อ
พลังพระเลยยังแรงแต่ไม่ได้ถึงขั้นกับแรงแบบ
ืม
A บวกบวกบวกเหมือนที่เราดูกัน
ครับผมแล้วพิมพ์ที่เป็นคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยตั้งใจก๊อปปี้ สไตล์ของพระสมเด็จมาหรือเปล่า
ตั้งใจเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากทำเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เขาทำอะเนาะ เหมือนลูกศิษย์ลูกหาเขาทำอะเขาอยากทำเพื่อรำลึกถึง หลวงปู่ทิมแต่ชอบสมเด็จ งงไหมคะไม่งงเนาะ
ก็เลยมี inspire
มี inspire เลย แต่ว่าทำเนี่ยตอนที่หมด หลวงปู่ทิมแล้ว ด้านหลังถึงได้มีเศษจีวร
โอ้โห
โห รุ่นนี้มีเศษจีวรจะมีเห็นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยมีจริงๆด้วยปะมีไหมไม่เจ
ลองดูสิอ่ะใช่ไหม
เขาบอกแจมมี่เหรอว่ามีเศษจีวร
ใช่ มันเป็นเศษแบบเศษผ้าเหลือๆเนี่ยเขาติดแต่ว่าบางองค์ก็หลุดนะเนี่ย
ฮะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
เศษจีวรจริงๆเหรอ
อุ้ย อุ้ยมันเป็นแบบเป็นขุยออกมาเลยอ่ะไม่กล้าถูเลยอ่ะ
เออ
โอเค
ไม่ถูแล้วไม่ถูแล้วค่ะ
ไม่ถูกแล้วนะก็คือเป็นเศ
อ่าฮะ
เป็นเศษผ้า
ษ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
กรอบอ่ะ เศษผ้ากรอบอ่ะ
อืม
โอเค <laughs> ไม่กล้าแต่ละ
โอเคไม่ แตะแล้วค่ะ
โอเคมีเศษจีวรของท่านระลึกถึงเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ถึงแม้ไม่ทันแต่เป็นรุ่นที่ทำเพราะ
<laughs> อืม ลำลึกใช่ก็คือศิษย์รักครูนั่นแหละก็เลยต้องทำลำลึกไว้ว่า
ศิษย์รำลึกถึงท่าน
ฉันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะ อืมเพื่อน้อมรำลึกถึงค่ะใช่
ใน6องค์นี้เนี่ยองค์ไหนที่มีพลังแบบเด่นสะดุดตาจะมีขึ้นมาเลยไหม
ถ้าเด่นสะดุดตาใช่ไหมคะจะไม่ชอบองค์นี้
เพราะอะไรครับ
เป็นใบหน้าที่คล้ายคลึงที่สุดตอนที่จะมี่สนทนากับท่าน
ครับ
แล้วก็เป็นรอยยิ้มที่ยิ้มอ่อนๆให้เห็นว่าท่านมีเมตตาต่อเรา
ครับผม
ใช่ ถ้าเทียบในบรรดา6องค์นี้จะมี่มองว่าองค์นี้คือองค์ A บวกบวกบวก
ก็คือ แม้จะไม่ทันท่านแต่มีมวลสารของท่าน
ใช่ ใช่
มีจีวรของท่าน
ใช่
ถ้าเกิดใครที่คิดว่าอยากจะได้ของดีของ ครูบาอาจารย์องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งนะครับปกติผมไม่ค่อยแบบอยากมองว่าพระที่เป็นหน้าของพระสงฆ์เองจะไม่ท่านจะไม่ค่อยทำอ่ะเพราะท่านมักจะทำถึงครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่อะไรเงี้ยจะไม่ทำถึง
อืม
ตัวเอง
ตัวท่านเองแต่นี่ก็เป็นเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหา
สิ
tribute ให้แก่ท่านแล้วก็เอาทุกอย่างที่เป็นของท่านจริงๆอ่ะมาใส่รวมทั้งจีวรของท่านด้วย
อือฮึ อืม เนี่ยลองสังเกตดูว่า ทำไมหน้าสองหน้าไม่เหมือนกัน
อืม
หน้าหนึ่งยิ้มกับอีกหน้าหนึ่ง
อ่าฮะ บล็อกเดียวกันไม่ใช่หรอ
ลองดู
ไม่เหมือน
อันนึงดูยิ้มอีกอันนึงดูแบบบึ้งบึ้งหน่อย
<laughs> ลองสังเกตได้เลยใช่เนี่ย
ครับผม
อืมอันนั้นก็บึ้ง
แต่ปกติหน้าท่านจะต้องแบบดูเข้มขรึม
ดูดุดูเกรงขำใช่แต่ว่า
ใช่
โอ้นี่ดันหลุด QC
ดงเนี่ยรูปเนี้ยคือเขาเรียกมันเป็นภาพติดตาจะมีที่แบบเหมือนเขายิ้มอ่อนๆคือแบบเหมือนถามพูดไปอมยิ้มไปอย่างเงี้ยค่ะด้วยอิริยาบถของท่านที่คุยกับเราอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจามี่เรียนก็คือ1
อืม
2 3ตามนี้
อือฮึใช่ค่ะ
เนาะ
พุทธคุณเหรอคะ
อันนี้พุทธคุณเกี่ยวกับในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะแล้วก็เสริมวาสนาบารมี
ครับผมแล้วก็มีไว้ไม่จนเหมือนกัน
ใช่ เขาก็ยังคงคอนเซปต์ ยันของหลวงปู่ทิมไว้ให้อยู่
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคถึงแม้ไม่ทันท่านแต่ได้ จีวรปลายผ้าท่านไปหน่อยนึงก็ลองดูแล้วกันนะครับ
อืม ใช่ คลิปเล็กๆ
เล็กๆแล้วก็3องค์นี้ที่เป็นองค์ ลายประเทศไทยลายธงชาติเป็นยังไงบ้างครับแจมมี่ครับ
ต้องบอกว่าองค์นี้แรงกว่าเขา ลองมาก็จะเป็นองค์นี้
องค์ที่แตก
แล้วก็จะเป็นองค์นี้
องค์ที่แตกกับมีพุทธคุณเหรอครับ
ก็ยังมีพุทธคุณนะคะไม่เกี่ยวกับว่าพระแตกเพราะว่าพุทธคุณมันอยู่ในมวลสารการสร้าง
แล้ว องค์ลายประเทศไทยนี่เป็นเหมาะกับทหารไหมเป็นลายธงชาติหรือเป็นยังไง
จริงๆแล้วเหมือนคนที่เขามาสร้างหรือมาทำอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนความ create มันเกิดจากคนภายในแหละแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาแกเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะทหารลงทหารเรืออากาศเยอะไปหมด
อืม
เขาก็เลยเหมือนทำให้กับพวกเหล่าข้าราชการด้วยอันนี้ก็จะเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีเป็นหลักนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้น พิมพ์ของหลวงปู่ทิมก็มีมากมายมีหลากหลายแบบ
ใช่ค่ะ
มีทั้งเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักมีลายธงชาติมีอะไรอีกเยอะนะฮะแล้วบางอย่างก็ทันบางอย่างก็ไม่ทันแต่ถึงจะไม่ทันแต่ก็อาจจะมีของดีซ่อนอยู่ก็ได้
อือฮึ
ก็เลือกเก็บ <laughs> ก็เลือกเก็บในแบบที่คุณคิดว่าสมควรนะ
ใช่ค่ะ
บางคนชอบพุทธคุณบางคนชอบพุทธพาณิชย์บางคนชอบพุทธประวัติ
ใช่
อันนี้แล้วแต่ make sense ของเราก็แค่เอาพระของท่านมานำเสนอในแง่มุมต่างๆเจนมองว่ายังไง
จริงๆก็เป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถรู้ได้เนาะอาจารย์ แล้วก็แบบ
อืม
ก็ว้าวอ่ะเมื่อกี้ตกใจตอนที่แบบรูดแล้วแบบอุ้ยผ้ามันเป็นผ้าที่กรอบแล้ว
<laughs>
<laughs> เลิกไม่จับแล้ว
เออเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดรูปต่อไปน่าจะแบบเนาะเออฉันหลุดหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
น่าจะหลุดหมด
แล้วคือจามี่ก็ไม่ได้ดูมาก่อนอยู่ๆก็บอกว่ามีจีวรอยู่ข้างหลังพูดเลย
แล้วก็หยิบวุบเอ้า
เออมีจริงๆ
มีปลายส้มจริงๆ
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใครได้ไปก็อย่าลูบเยอะนะคะ
<laughs> ก็เป็น
เอาไปใส่กรอบไปเลย
ใช่ไหมก็อีกเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่น่าสนใจของเมืองไทย
อือฮึ
จะมีอะไรจะพูดไหมครับหรือว่าหลวงปู่ทิมท่านฝากอะไรเกี่ยวกับพระพวกนี้ไหมฮะ
ก็ เหมือนท่านพูดประมาณว่าบูชาพระท่านให้บูชาด้วยใจ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณตั้งใจเช่นเดียวกัน ค่ะ
คิดอะไรก็ได้แบบนั้นถ้าเกิดมาสว่างก็ไปสว่าง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณจามี่ขอบคุณเจนขอบคุณ FC ทุกคนก้าวไปสู่คลิปที่ 80 ของจับพลังพระกันเร็วๆนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Hearts beat
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're